อย่างหนุ่มพีพีกฤษฏ์นะครับหลังได้บินลัดฟ้านะครับไปร่วมแฟชั่นโชว์นะครับกับ Balenciaga นะคุณผู้ชมคอลเลกชัน Haute Couture นะครับครั้งที่ ห้าสิบสอง ประจำฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสคุณผู้ชม
จ้ะ
และเมื่อวานนี้นะครับประมาณ หกโมงเย็นนะครับพีพีนะครับก็ได้ปรากฏตัวให้แฟนคลับได้ร้องกรี๊ดสุดเสียงนะครับเพราะงานนี้พีพีขอมาในลุคเรียบๆนะครับ all black นะครับจาก Balenciaga ลุคที่ สิบสาม นะครับคอลเลกชัน couture ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นี่เลยคุณผู้ชมด้วยเสื้อเชิ้ตนะครับเข้ารูปผ้าซาตินนะครับกางเกงผ้าวูลสีดำแล้วคอเซ็ตผ้าวิสโคสสีดำนะคุณผู้ชม match กับรองเท้าบูทเรียบเท่นะครับตามแบบฉบับฉบับของ Balenciaga เลยคุณผู้ชม บอกเลยว่าพอหนุ่มพีพีนะ ได้ปรากฏกายนะ แฟนคลับก็บอกว่าน่ารักมากนะตะโกนเรียกว่าปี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 นะเอ
อืม ก็เรียกปีป
อี
ปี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 
เอ อปีปี ปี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 
no no ปีปี
อ่า
ปีปี ปีปีบอกไม้บอกมือจะอีแม่
อ่า แน่นอนนะเมื่อแฟนคลับนะครับหันมาโบกไม้โบกมือใช่ไหมเจ้าตัวเลยก็ได้ส่งรอยยิ้มนะครับเจ้าเสน่ห์ให้แฟนๆนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณอย่างนี้คุณผู้ชม
อืม จ้ะ
และส่วนที่นั่งของหนุ่มพีพีนะครับในงานนี้ก็ไม่ธรรมดานะเพราะนั่ง front row หน้าสุดเลยจ้าคุณผู้ชม
อืม
ซ้ายขวาเนี่ยประกบนะครับกับคนดังระดับ ซี อี โอ เป็นเจ้าของแบรนด์ต่างๆนะครับคุณผู้ชม แน่นอนว่าคุณหนู Balenciaga คนนี้นะก็ฮอตโดนใจนะครับทำเอานะครับแฮชแท็กนะครับอย่างแฮชแท็ก Balenciaga นะครับ couture พีพีนะพุ่งติดเทรนด์อันดับที่สองแบบเลิศๆไปเลยครับคุณผู้ชม
เออ
สมความแบบว่าเรียกอะไรความปังแล้วก็ความเป็นตัวท็อปของหนุ่มพีพีนี้นะคุณผู้ชมลุคนี้เราให้กี่คะแนนหรือเปล่าจากหนึ่งล้าน
ไม่รู้ ไม่รู้
จากหนึ่งล้านเราให้เองเลยก็คือหนึ่งล้านเต็มคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราให้ไปหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหมเป็นร้อยหนึ่งวันนี้ก้าวกระโดดไปเป็นหนึ่งล้านเต็มเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวมีอีกก็คงแบบว่าให้แบบว่าสิบล้านไปเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ายังไงก็เรียกว่าปังแน่นอนสมราคาของพีพีกฤษฏ์อย่างแน่นอนครับแล้วก็สมราคาของแบรนด์ดังอย่าง
เออ อื ม
Balenciaga ด้วยนะ
อืม ความ โอ้โห ความเอวเป็นยังไงคะ
เออเอลสาวๆโอ้เกินต้านมาก
เอวสับๆความโพกเป็นยังไงแม่ โอ้โห เออ ไม่ธรรมดา อือหือ
ไม่ธรรมดา
โอเค <laughs> วันนี้เราเข้ากันได้
เออได้ยังไงก็บอกเลยว่าหลังจากนี้ก็มีความปังอย่างแน่นอนคุณผู้ชม
อืม